เราจะคุย
เดี๋ยวมีตองตองตองส่งอะไรมาเดี๋ยวผมยังไม่ได้อ่าน อ่ามีนะอ่าสวัสดีค่ะคุณไม ไมลีโอนะฮะไมโลไมลีโอ เอ่อ สวัสดีค่ะพอดีว่ามีตุ่มหนองขึ้นที่ขาหนีบค่ะ เพิ่งเป็นวันนี้เลยค่ะ เมื่อวานใส่กางเกงในรัดจนเกิดการเสียดสีมีอาการเจ็บพอตื่นเช้ามาบวมและมีหนองด้วยค่ะสามารถดูแลให้หายเองได้ไหมคะ อันนี้จะยากไปไหม พี่น้องครับมีคุณไมลีโอนะครับ ถามมานะครับว่า มีตุ่มหนองขึ้นที่ขาหนีบนะครับ อาจจะเกิดจากการใส่กางเกงในที่เสียดสีนะครับ แล้วก็มีอาการบวมแล้วก็มีหนองด้วยนะครับ จะดูแลรักษายังไงดีครับ จะมีพี่งี้น้องท่านใดมาช่วยคลายทุกข์ใจให้คุณไม ไมลีโอไมเลียวไมเลียวเมยเลียวเหรอ ไหมครับ อันนี้ก็ถ้าไม่มีใครมาตอบนะเราก็ค่อยๆตอบกันไปนะเอามีแล้วฮะคุณสาโอ้
พี่สามาแล้วครับพี่สามาตอบแล้ว
welcome back นะครับ
<laughs> เป็นแบ็คแล้ว
ขอขออนุญาตไม่เปิดหน้ากล้องนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดหน้ากล้องนะ
ได้เลยครับ
เพราะว่ายังไม่ค่อย ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ได้เลยเสียงชัดเลยครับคุณสาเชิญเลยครับ
ก็ เนาะ น่าจะเป็นคำถาม
ครับ
ฟังอยู่นะคะ ก็เป็นคำถามที่ที่ที่ท่านเป็นเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าภาภาวะร้อนเกิน คิดว่าเป็นอย่างนั้น แล้วก็
ครับ
ไอ้กางเกงชั้นในเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ยางยืดอะเขามันก็จะมีสารเคมีบางตัวเนาะ นะคะ แล้ว ที่ท่านใส่เนี่ยก็น่าจะเป็น
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นยางยืดที่กระชับร่างกายมากเกินไปอ่ะ คือไปโดนบริเวณนั้นอ่ะ คือบริเวณที่โดนอ่ะเป็นเนื้อที่อ่อนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เกิดจากอากาศร้อนด้วยนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ภาวะในร่างกาย
ครับ
ที่ร้อนเกินอ่ะ ภาวะในร่างกายที่กินของร้อนๆนะคะ ช่วงนี้ของร้อนของที่เป็นพิษเนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่าท่านที่ถามเนี่ยไม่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 ได้อยู่ในห้องหรืออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ ครับ
ของที่เป็นพิษทั้งหลายที่เป็นของรสแซ่บทั้งหลายแหล่ปรุงรสทั้งหลายแหล่ค่ะ อันนั้นก็คือของที่เป็นพิษนะคะปรุงรส
ครับ
ตอนนี้อาการที่จะแก้ได้คือง่ายๆเลย ถ้าลักษณะอย่างนั้นเนี่ย เราก็ใช้น้ำปัสสาวะ ที่ตัวเรานี่แหละค่ะ นะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นช่วงกลางคืนก็ได้ เราคงไม่ได้ใส่กางเกงในนอนมั้งหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ น่าเกลียดไปไหม
อ่า
<laughs> ถ้าจะแนะนำว่าใช้น้ำใช้น้ำปัสสาวะใช้น้ำปัสสาวะทาค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs>
แล้วก็พัดลมเป่าแห้งๆนะคะ ตรงเนี้ย เพราะว่า
ครับ
มัน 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 มันก็จะเป็นช่วงที่แบบเสียดสีอะเนาะ ของเราเองอะใช้น้ำปัสสาวะอยู่แล้ว ถ้า ถ้าพวกเราเป็นแผลกันนะ หรือไม่ก็น้ำเปลือกมังคุดที่เราเอาไปหมักกับน้ำปัสสาวะนะคะ
ครับ
ตัวนี้เราก็สามารถที่จะมาทาได้ เพราะว่า เอ่อ จะได้ผลเร็วด้วย
ครับ
แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นง่ายๆที่ไม่ต้องไปหาซื้อเรียบง่ายที่อยู่ในตัวเราเลย
ครับ
คือง่ายที่สุดเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้มีน้ำเปลือกมังคุดที่หมักกับน้ำปัสสาวะหรือน้ำฉี่เราเนี่ย
อืม
ก็ใช้น้ำฉี่เราปกตินี่แหละค่ะนะคะ ทาแล้วก็เป่าพัดลมแห้งๆ
ครับ
ก็เท่านั้นเองค่ะ เนี่ยง่ายๆ ของ
ครับ
นะคะ ก็จะแชร์ให้ประ- ประมาณนี้นะคะ
ก็
เผื่อมีท่านอื่น
อนุ ครับ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญกับคุณสานะครับที่มาคลายทุกข์ใจให้กับคุณเหมยเหลียวนะครับ
ค่ะ
ว่าคุณเหมยเหลียวครับคุณเหมยเหลียวต้องไปแก้ที่สาเหตุนะครับก็ลดอาหารฤทธิ์ร้อนลงหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็กลางคืนนะครับก็ไม่ต้องใส่กางเกงในแล้วก็ใช้น้ำปัสสาวะนะครับก็มาทาแล้วก็ไม่งั้นก็เอาน้ำเปลือกมังคุดผสมกับปัสสาวะนี่นะครับมาทาตรงบริเวณที่เป็นนะครับก็จะทำให้ดีขึ้นอันนี้ก็คุณสานะครับมาแนะนำให้กับคุณเหมยเหลียวนะครับ
ค่ะ อ้างอิงนะคะ พี่กิ้งจริงๆแล้วเนี่ย
โอเค
พี่หมอรัตน์น่ะเป็นแผล
ครับ
อ้างอิงถึงพี่หมอรัตน์เป็นแผลที่ที่เท้าอ่ะนะที่ขา
ครับ
พี่หมอรัตน์ก็ยังมาขอน้ำ อ่า น้ำ
ครับ
เปลือกมังคุดที่เราหมักกับน้ำปัสสาวะไว้อะค่ะ ไปทาเนี่ย แล้วก็พี่น้องหลายท่านนะคะที่ใช้แล้วได้ผลมีประสิทธิภาพสูง
ครับ
สูงมากนะคะ ตัวเนี้ยมัน
ครับ
มันง่ายๆอ่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยมีพี่น้อง
ใช่เพราะว่าปัสสาวะก็มีฤทธิ์สมานอยู่แล้วเนาะเปลือกมังคุดก็
ค่ะ แล้วเป็นฤทธิ์เย็นด้วยใช่ค่ะ
มีฤทธิ์สมานอีกมันก็เป็น double เลยมันก็จะทำให้แผลใช่ทำให้แผลหายดีขึ้นไว
ใช่ แล้วแล้วเปลือกมังคุดเนี่ยก็เป็นฤทธิ์ฝาดค่ะ
ครับ
เขาสามารถที่จะดูแลรักษาแผลได้ดีนะคะ เป็นฤทธิ์ฝาด อ่า รัก- รักษาแผลที่แผลอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้ ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ แชร์ประมาณนี้นะคะ
อนุโมทนาบุญกับคุณสานะครับครับผมก็ welcome back นะอย่าลืมนะก็นี่สุขภาพท่าทางจะหายแล้วนะครับก็เป็นพิธีกรร่วมของเรานะคุณพจน์
ใกล้ละ ใกล้แล้วค่ะ
ก็พอดีไปไป ใกล้แล้วเนอะไปตกต้นมะขามนะครับก็หยุดไปหลายเดือนแล้วนะพี่น้องบ่นคิดถึงนะครับยังไงก็กลับมาเป็นพิธีกรร่วมกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขอให้นั่งให้นั่งได้ก่อนนะคะ
ก็ได้ยินเสียงแล้วก็ ดีใจ
ให้นั่งได้มากกว่านี้ก่อนนะคะ
<laughs>
ยังไม่แข็งแรงที่จะมาร่วมรายการได้ค่ะ ขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ติดตามอยู่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่สาเนี่ยมาคุยนะแต่พอดีเวลาหมดแล้วเนี่ยมาช้าไปหน่อยไม่งั้นเนี่ยจะให้มาเล่าการดูแลสุขภาพนะเป็นสายด่วนของเราได้เลยนะคุณพจน์นะไว้คราวหน้านะว่า
ครับ
ทำยังไงในการดูแลสุขภาพนะหลังจากตกต้นมะขามมาเนี่ย
จริงตอนนี้มีของพี่เพนแสงฟ้าครับของยกมือครับ
อ่ะ
เพน
เชิญเลยครับคุณเป็นแสงฟ้า
เชิญเลยครับ
ขอเพิ่มเติมจากวิสา
ได้แล้วครับเชิญครับ
ค่ะ ก็สำหรับน้องที่เป็นตุ่มพองที่ขาหนีบนะคะ
ครับ
หลังจากที่ทำตามพี่เอ่อพี่
ครับ
จิตอาสาแนะนำแล้ว เรามาดูตัวเราด้วยค่ะว่าน้ำหนักตัวเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตอนนี้เราไม่ทราบว่าน้ำหนักเราอยู่มีค่า
ฮะ
บี เอ็ม ไอ ปกติไหมนะคะ ถ้าเรามีน้ำหนักตัวเกิน
ครับ
นั่นแสดงว่า
ครับ
น้ำตาลในเลือดเราในร่างกายเรามันจะ มันจะมีเยอะกว่าปกติ มันจะทำให้แผลเราหายหายยากนะคะ
ครับ
แต่ถ้าน้ำหนักตัวเราไม่เกินมันก็ก็ดีไปนะคะ
อ๋อครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงให้น้ำตาลในร่างกายเรามีภาวะปกติก็คือให้เรางดเนื้อสัตว์ช่วงที่เราไม่สบายอยู่ตอนนี้
ครับ
มันจะช่วยได้เยอะนะคะ
ครับ
นอกจากเนื้อสัตว์แล้วนะคะ เราเราก็มาทานโปรตีนโปรตีนจากถั่วแทนโดยเราใช้ยาเม็ดที่เจ็ดของแพทย์วิธรรมเรานะคะ
ครับ
นอกจากนี้เราต้องงดเครื่องดื่มที่มีรสหวานอาหารที่เป็นหวานๆผลไม้ต่างๆนะคะ
ครับ
เราจะทำควบคู่กันไปแล้วก็
ครับ
เชิญชวนมาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมด้วย ในการถอนพิษเพราะว่าร่างกายร้อนเกินมาก ไม่ทราบว่าระคายเคือง
ครับ
เอ่อจะระคายเคืองจากเอ่อ เอ่ออะไรนะ กางเกงเราหรือเปล่านะคะ
กางเกงใน
หรือ
<laughs> ครับ
ว่าน้ำตาลในร่างกายเกินเยอะๆหรือเปล่านะคะ ถึงกับขั้นเป็นเบาหวานได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
ถ้าเราน้ำหนักเกินเยอะๆแนะนำให้ไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
แนะนำให้ถอนพิษด้วยยาเม็ดที่หนึ่งถึงด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เคยเห็นน้องเขาถาม
ครับ
ใน เฟซบุ๊ก ด้วยค่ะ ก็เข้าไปตอบบ้างนะคะ
อ๋อครับผม
ยาเม็ดที่แรงที่สุดสุดท้ายก็คือ
ครับ
ยาเม็ดที่แปดต้องวางใจ ว่าสิ่งที่เราได้รับนี่แหละคือสิ่งที่เราทำมานะคะ
ครับ ครับ
มันจะหายเร็วมาก อย่าไปกังวล ถ้าเรากังวลนี่มันจะบอกว่าเคยเคยแนะนำคนไข้ค่ะว่า
ครับ
ถ้าคุณมีแผลเมื่อไหร่คุณไปกังวลแผล เราจะใช้กลวิธีกลยุทธ์บอกชาวบ้านว่า
ฮะ
แผลมันจะคิดว่าเรารักมัน เราอยากให้มันอยู่กับเรา
ครับ
ชาวบ้านเชื่อค่ะ เขาก็เลยไม่คิด <laughs> เขากลัวแผลจะอยู่กับเขาตลอด
<laughs> ครับ
นี่คือกลเม็ดที่ทำให้คนไข้เชื่อแล้วก็แผลหายเร็ว
ครับ
ความจริงความกังวลมันจะทำให้ร่างกายเราไม่สมดุลเนาะนะคะ ก็ก็
ครับ
แนะนำยาเม็ดที่แปดนะคะก็เรามาเรียนรู้การถอนยาการถอนพิษด้วยนะคะ ค่ะก็ก็ประมาณนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเวลาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ใช่ครับผม <chuckles> ครับผม ขอบพระคุณมากครับ อนุโมทนาบุญกับคุณบุญ คุณเพ็ญแสงฟ้านะครับ ที่มาช่วยคลายทุกข์ใจให้กับคุณเหมยเหลียวนะครับ